ตาวี ปอบยักษ์กินคนของประเทศฟิลิปปินส์ สูงเท่าต้นไม้ ร้องดังเหมือนฟ้าผ่า รวดเร็วเหมือนลม ตาวีเป็นปอบยักษ์ของประเทศฟิลิปปินส์ มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่ตัวสูงใหญ่เท่าต้นไม้ ราว 2-3 เมตร เรียกได้ว่าเป็นปอบขนาดยักษ์เลยทีเดียว มันมีแขนขาเรียวยาวดูเก้งก้าง เล็บแหลมคมทั้งนิ้วมือนิ้วเท้า หูแหลม มีผิวสีเข้ม เนื้อตัวเต็มไปด้วยตะปุ่มตะป่ำ อาหารของมันคือเนื้อมนุษย์และสัตว์บางประเภท แม้ว่าตาวีจะเป็นปอบที่ตัวสูงใหญ่ดูเก้งก้าง แต่กลับเคลื่อนไหวได้ว่องไวอย่างเหลือเชื่อ มันสามารถวิ่งได้รวดเร็วเหมือนสายลม และชอบกรีดร้องเสียงดังราวกับเสียงฟ้าผ่า ทำให้ผู้คนรู้ว่าเมื่อได้ยินเสียงนี้ต้องรีบหาที่ซ่อน เพราะถ้าถูกตาวีพบเห็นจะหนีอย่างไรก็หนีไม่ทัน ดังนั้นหากผู้คนได้ยินเสียงฟ้าร้องทั้งที่อากาศดีไร้เมฆต้องรีบหลบซ่อนตัวให้เร็วที่สุด เนื่องจากตาวีมีผิวสีเข้ม ทำให้สามารถกลมกลืนไปกับต้นไม้และพุ่มไม้ได้ เหยื่อจึงไม่ทันสังเกตว่าตาวีซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆ บางครั้งมันก็ยืนนิ่งจนดูเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง หากไม่มองดีๆ ก็จะดูไม่ออกว่าเป็นต้นไม้หรือเป็นตาวี แต่ว่าเจ้าปอบยักษ์ตัวนี้ก็มีจุดอ่อนเช่นกัน นั่นก็คือสายตาไม่ดี หากใครสามารถทำตัวนิ่งๆ และกั้นหายใจของตัวเองได้ตอนที่เจอตาวี ก็อาจจะรอดตายได้ ปกติแล้ว ตาวีจะอยู่ในป่าลึก และจับคนหลงป่าหรือนายพรานกินเป็นอาหาร แต่เมื่อมันหิว มันจะลงมาที่หมู่บ้านมนุษย์เพื่อจับกินผู้ชายเป็นอาหาร และลักพาตัวผู้หญิงไปเป็นของเล่น แต่เมื่อเกิดเบื่อหน่ายมันก็จะจับผู้หญิงกินเช่นกัน บางคราวมันก็กวาดคนหายไปเกือบทั้งหมู่บ้าน เหลือแต่คนแก่ๆที่มีเนื้อหนังน้อย เรื่องน่าแปลกใจอีกอย่างก็คือ เจ้าปอบยักษ์ตัวนี้จะกินคนทั้งคน ด้วยการกลืนลงท้องในคำเดียว และคายเอาลูกตาทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า พวกเขาเชื่อว่ามันไม่สามารถย่อยลูกตาของมนุษย์ได้ บางทีลูกตาของมนุษย์อาจจะเป็นสิ่งต่อกรกับเจ้าปอบตาวีนี้ก็เป็นได้